สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านและเด็กๆชั้นป หกทับสอง ทุกคนนะคะ และสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสอง มาพบกับครูนินะคะ สุภาพรสำโรงแสง และสำหรับเด็กๆชั้นป หกทับสอง ในวันนี้นะคะ เนื้อหาที่ครูนิจะพาเด็กๆไปศึกษานั้นนะคะ จะอยู่ในเรื่องกระบวนการเกิดหินนั่นเองนะคะความหมายของหินนะคะ จากคาบเรียนที่แล้วเราก็ได้ศึกษากันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ความหมายของหินนะคะก็คือหินนะคะเป็นของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ และสำหรับการจำแนกประเภทของหินนะคะ นักธรณีวิทยานะคะ ใช้ลักษณะการเกิดหินเป็นเกณฑ์ในการจำแนกหินออกเป็น สาม ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือหินอัคนีนะคะ ประเภทที่สองก็คือหินตะกอน และประเภทที่สามก็คือหินแปรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าการเกิดของหินแต่ละชนิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูกันที่การเกิดหินอัคนีนะคะ การเกิดของหินอัคนีนะคะ เกิดได้ทั้งบนผิวโลกและใต้เปลือกโลกนะคะอ่าอย่างที่หนึ่งนะคะ หินอัคนีที่เย็นตัวใต้เปลือกโลกนะคะ เกิดจากแมกมาหรือว่าหินหนืดนะคะ ดันตัวขึ้นมาอยู่บริเวณใต้เปลือกโลกนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่านะคะ แมกมาก็จะเย็นตัวลงอย่างช้าๆนะคะ ทำให้กลายเป็นหินนะคะ เราจะเรียกหินกลุ่มนี้ว่าหินอัคนีแทรกซ้อน หรือหินอัคนีระดับลึกนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ ก็คือจะมีหินแกรนิตนะคะ หินแกรนิตเนี่ยจะเป็น เนื้อหินที่เป็นผลึกขนาดใหญ่นะคะ เป็นเนื้อหยาบแล้วก็มีความมันวาวนะคะ แล้วก็มีหินไดออไรต์นะคะ หินไดออไรต์เนี่ยจะมีเนื้อหยาบนะคะถึงละเอียดนะคะ ซึ่งจะละเอียดกว่าหินแกรนิตนั่นเองนะคะ และตัวอย่างต่อมานะคะ ก็คือหินแกรมโบนะคะ จะเป็นเนื้อผลึกหยาบนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ เด็กๆอ่าต่อมานะคะ การเกิดหินอัคนีประเภทที่สองนะคะ ก็คือหินอัคนีที่แข็งตัวบนบนเปลือกโลกนะคะ ซึ่งจะเกิดจากการประทุของภูเขาไฟนะคะ ซึ่งจะทำให้แมกมาหรือว่าหินหนืดนะคะ พุ่งตัวขึ้นมาอยู่บนพื้นโลกนะคะ เราจะเรียกว่าลาวานั่นเองนะคะ เด็กๆ เมื่อลาวาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะ จึงทำให้กลายเป็นหินนั่นเองนะคะ ซึ่ง เราจะเรียกหินกลุ่มนี้ว่าหินอัคนี พุนะคะ หรือหินภูเขาไฟนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของหินอัคนีพุนะคะ เด็กๆ ก็จะมีหินพัมมิสนะคะ หินพัมมิสเนี่ย เนื้อหินจะมีความแข็งและสากนะคะ มีรูพุนนะคะ เพราะมีฟองอากาศเล็กๆแทรกอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ หินออบซิเดียนนะคะ หินออบซิเดียนเนี่ยเป็น เนื้อหินที่มีลักษณะเหมือนแก้วนะคะ จะมันวาวนั่นเองนะคะ แล้วต่อมาค่ะ หินบาซอลต์นะคะ หินบาซอลต์นะคะ เนื้อหินจะแน่นละเอียดแล้วก็มีความแข็งนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของหินอัคนีผุนะคะ ต่อมานะคะ การเกิดของหินตะกอนค่ะ การเกิดของหินตะกอนนะคะ เกิดได้ยังไงนะคะ ก็คือเกิดจากการทับถมของเศษหินนะคะ ที่ผุพังมาจากหินนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือว่าจะเป็นโคลนนะคะ เป็นหิน เป็นดินนะคะ เป็นทราย หรือสารอื่นๆนะคะ ที่สึกกร่อนนะคะ แล้วจะถูกพัดพาไปสะสมไว้ในทะเลนะคะ สะสมไว้ในท้องทะเล หรือบริเวณแอ่งเปลือกโลกนะคะ เป็นเวลานานนะคะ ทำให้ตะกอนนะคะ ถูกบีบอัด หรือว่าถูกกดทับนะคะ และจะเกิดการเชื่อมประสานเม็ดตะกอน หรือเกิดการตกผลึกนะคะ ทำให้กลายเป็นหินตะกอนนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างของหินตะกอนค่ะเด็กๆ ตัวอย่างของหินตะกอนนะคะ ชนิดแรกเลยก็คือหินทรายนะคะ หินทรายนะคะ จะมีเนื้อหยาบนะคะ มีความแข็ง และมักจะพบซากฟอสซิลปนอยู่ด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ หินดินดานนะคะ หินดินดานจะมีเนื้อละเอียดนะคะ มีลักษณะเป็นชั้นบางๆนะคะ กระเทาะหรือหลุดออกเป็นแผ่นได้ง่ายนะคะ ต่อมาค่ะ หินปูนนะคะ หินปูนก็จะมีเนื้อละเอียดนะคะ หินปูนบางก้อนเนี่ยอาจจะมีซากสัตว์ผสมอยู่ในเนื้อหินด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ หินกรวดมนนะคะ หินกรวดมนเนี่ยก็จะมีเนื้อหยาบนะคะ บางก้อนมีลักษณะกลมมนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของหินตะกอนนะคะ ต่อมาค่ะ การเกิดหินแปรนะคะ หินแปรเนี่ยจะเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนีนะคะ หินตะกอนหรือหินแปรนะคะ จะเกิดจากความร้อนและความดันภายในโลกนะคะ โดยจะมีกระบวนการทางเคมีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการเกิดของหินแปรนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของหินแปรนะคะ อ่ะหินชนิดแรกก็คือหินชนวนค่ะ หินชนวนเนี่ยจะเกิดจากการแปรสภาพของหินดินดานนะคะ ก็จะมีเนื้อละเอียดมากนะคะ เนื้อผิวหน้าเรียบนะคะ มีริ้วขนานนะคะ ต่อมาค่ะ หินคลอไซต์นะคะ จะเกิดจากการแปรสภาพของหินทรายนั่นเองค่ะ เนื้อหินจะมีลักษณะเป็นเม็ดนะคะ เนื้อแน่นนะคะ ไม่มีริ้วขนานนะคะ ต่อมาค่ะ หินอ่อนนะคะ หินอ่อนเนี่ยจะเกิดจากการแปรสภาพของหินปูนนะคะ มีทั้งเนื้อละเอียดถึงหยาบเลยนะคะ เนื้อจะอ่อนนะคะ สึกกร่อนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วขนานนะคะ และต่อมาค่ะ หินไนท์นะคะ หินไนท์เนี่ยจะเกิดจากการแปรสภาพของหินแกรนิตนะคะ จะมีทั้งเนื้อหยาบและละเอียดนะคะ แล้วก็จะมีความแข็ง มีความทนทานนะคะ มีลักษณะเป็นริ้วขนานด้วยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของหินแปรนะคะ และนี่ก็เป็นกระบวนการเกิดของหินแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งนักธรณีวิทยาเขาได้จำแนกหินออกเป็นสามประเภทนะคะ ก็คือหินอัคนี หินตะกอน และหินแปรนะคะ เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าหินแต่ละชนิดนะคะ มีการเกิดอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเด็กๆอ่าและก่อนจากกันไปในคาบเรียนนี้นะคะ ครูนี้ฝากให้เด็กๆนะคะทำการบ้านนะคะ ในหนังสือนะคะ เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ชั้นป หก ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆทำลงในหนังสือเลย แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาทาง ไลน์ โอ เอ นะคะ เดี๋ยวครูนี้จะเข้าไปตรวจให้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ครูนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ